การสอบวิชาคณิตศาสตร์หนึ่งครั้งมีนักเรียนเข้าร่วมทั้งหมดหนึ่งร้อยคน โดยการสอบครั้งนี้มีมีคะแนนเต็ม สี่สิบห้า คะแนน จากผลการสอบนักเรียนคู่นี้พบว่าค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบเท่ากับ สามสิบ คะแนน และพิสัยของคะแนนสอบเท่ากัน สิบ คะแนน ถ้าสอบครั้งนี้มีการปรับคะแนนเต็มเป็น หนึ่งร้อย คะแนน และปรับคะแนนสอบของนักเรียนทุกคนโดยกำหนดคะแนนสอบของนักเรียนแต่ละคนสองคน แล้วมาบวกด้วย สิบ คะแนน แล้วค่าเฉลี่ยของเลขคณิตและพิสัยของนักเรียนจะปรับใหม่เท่ากับเท่าใด จากสมจากสมบัติของค่ากลาง ถ้าข้อมูลถูกปรับโดยการบวก ลบคูณหารแล้วค่ากลางจะปรับไปด้วยสูตรเดียวกัน ถ้าคะแนนของทุกคนถูกคูณสองแล้วบวกด้วยสิบของข้อมูลปรับใหม่จะเท่ากับ x เดิมคูณสองบวกด้วยสิบเท่ากับสามสิบยกกำลังสองบวกสิบคะแนนนะครับ แล้วพิสัยก็เท่ากับสิบยกกำลังสองเท่ากับยี่สิบคะแนนนะครับ ดังนั้นจึงตอบข้อสองครับ ขอบคุณครับ